ครับพวกผมมอสครับที่ปรึกษาการขายโชว์รูมมิตซูออโต้เฮาส์นะครับวันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านครับไป รับชมครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานภายในรถของ ปาเจโร่ Sport นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับเพื่อให้ลูกค้าไม่เสียเวลาก็เดี๋ยวพาลูกค้าไปรับชมฟังก์ชันภายในรถยนต์ได้เลยครับเชิญครับ ครับสำหรับ อี พี นี้ครับเราจะพาลูกค้าทุกท่านครับเข้ามาเรียนรู้ครับ การใช้งานระบบเกียร์นะครับอัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับพร้อมสปอร์ตโหมดที่พวงมาลัยนะครับว่าระบบเกียร์ทำงานยังไงนะครับแล้วก็ประโยชน์ของสปอร์ตโหมดนะครับมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยว ตัวแรกครับเราจะพาไปดูที่เกียร์กันก่อนนะครับเชิญครับ ระบบเกียร์ของ ปาเจโร่ Sport รุ่นนี้ครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับ ควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ด้วยระบบไฟฟ้านะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนเกียร์ของลูกค้านะครับ เรียกง่ายๆว่าจะค่อนข้าง smooth นะครับแล้วก็เปลี่ยนเกียร์ได้ไวนะเพราะว่ามีถึง แปด สปีดเลยนะครับการที่ระบบเกียร์ตัวนี้ครับมี แปด สปีดเนี่ยข้อดีของตัวเกียร์เนี่ยคือหนึ่งเลยเนี่ย ช่องในการเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะสั้นลงนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับ ลากรอบให้สูงนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับเวลาที่ลูกค้าเหยียบคันเร่งครับไปที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย รอบเนี่ยเกียร์ก็จะเปลี่ยนให้อัตโนมัติเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถลูกค้าเนี่ยก็จะประหยัดน้ำมันมากขึ้น นะฮะ แถมยังตัวเกียร์ตัวนี้ครับมี ฟังก์ชันของ G sensor นะครับ G sensor เนี่ยจะทำให้การเปลี่ยนเกียร์นะครับของเกียร์อัตโนมัติเนี่ยเป็นไปอย่างแม่นยำนะครับแล้วก็ถูกต้องนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงเนินหรือขึ้นเนินนะครับทำให้เกียร์รถเนี่ยเข้าได้ถูกตำแหน่งนะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพในการใช้งานมากขึ้นนะครับครับในส่วนของ Sport Mode นะครับ Sport Mode ตัวนี้นะครับ จุดเด่นเลยก็คือ มีไว้ในกรณีเร่งแซงนะครับ หรือต้องการทำรอบนะครับกรณีที่เราจะต้องการเร่งแซงครับให้ลูกค้ากด บวกเข้าหาตัวครับ แบบนี้นะครับ ตัวรถนะครับจะเปลี่ยนจากตัว D นะครับ เป็นเลขสองนะครับเลขสองตัวที่ในที่นี้หมายความว่า ตัวรถนะครับจะสามารถเปลี่ยนจากเกียร์อัตโนมัติเนี่ย เป็นเกียร์ manual ได้นะครับลูกค้าสามารถเล่นเกียร์ manual ที่ paddle shift บนพวงมาลัยได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไปจนถึงเกียร์แปดเลยนะครับ ข้อดีของตัว Sport Mode นะครับ ลูกค้าสามารถปรับการใช้งานของตัว Sport Mode เนี่ยให้เข้ากับ สถานการณ์ที่ ลูกค้าเนี่ยนะครับ ขึ้นทางชันหรือลงทางชันนะครับ เพราะเพราะว่าตัวเกียร์อัตโนมัตินะครับ จะเปลี่ยนเกียร์ให้ลูกค้านะครับ โดยอัตโนมัติ แต่ว่าการที่มีสปอร์ตโหมดตัวนี้เนี่ยจะทำให้ ลูกค้านะครับสามารถกำหนดนะครับตำแหน่งของเกียร์ได้แม่นยำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะผ่านอุปสรรคทางชันและทางลาดชันได้ดีกว่า นะครับ ครับผมก็จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วิธีการใช้งานนะครับ ในการเข้าสปอร์ตโหมดนะครับ หรือว่า ตัวเกียร์อัตโนมัติแบบ แปด สปีดนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เข้ามาดูเนี่ยก็ได้รู้ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนผมคิดว่าลูกค้าทุกท่านนะครับ จะสามารถ ใช้งานรถ ปาเจโร่เนี่ยได้อย่างคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ยังไงวันนี้ก็ จบ อี พี นี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าจะเป็น อี พี สุดท้ายนะครับ ก็ฝากลูกค้าติดตามด้วยนะครับสำหรับฟังก์ชันการใช้งานของรถ ปาเจโร่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ